ครับ สวัสดีครับ ผมเอกฮาเลมครับ วันนี้ก็จะมารีวิวส่งงานครับ ALZ ครับ Devil ห้าศูนย์ห้า นี่เลย ตัวนี้เลย ก็ประกอบออกมาเรียบร้อยแล้วครับ แก้ไขจุดต่างๆที่โรงงานทำมาผิดพลาดครับ ข้อเสียของ Devil ก็คือ ต้องระวังเรื่องของเบ้าลูกปืนนะครับ เพราะว่า โรงงานเขาทำมาค่อนข้างที่จะหลวมครับ ก็คุณภาพตามราคาว่ากันง่ายๆ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวมาดูภายในกันว่า มีอะไรบ้าง โอเค นี่คือภายในครับ ภายในเขาก็ โอเคครับ ดู งานก็ค่อนข้างดีครับ บล็อกแบริ่งอลูอลูเขาก็จะ ไม่ได้เรียบไม่ได้เงาครับอลูแบบเหมือนยิงทรายแนวนี้ เนื้ออลูเขาจะเป็น เป็นเหมือนยิงทรายด้านๆหน่อย แต่ว่าชิ้นบนนี่ค่อนข้างเรียบ ชุดนี้จะเป็นชุดเขาเรียกว่า combo ครับ combo ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทครับ ก็จะมีกล่องเคบาร์เหลือง แล้วก็เป็น servo ALZ ครับ ดี เอ็ม หนึ่งห้าสามหนึ่ง S Swatch Page แล้วก็มอเตอร์จะเป็น ALZ ครับ หนึ่งพันสองร้อย เค วี ชุด head ก็ให้มา ก็ เหมือนกับ ค่ายต้นฉบับนั่นแหละครับ ตัวนี้ลูกค้าก็จะมีซื้ออาร์มอลูเพิ่ม แล้วก็ตัวกดสายพาน เพิ่ม ใส่อาร์มอลูกันหางครับตัวนี้ได้ servo กันหางเป็น brushless นะครับ ALZ เป็น brushless ตัวนี้จะเป็น brushless เป็นมอเตอร์ brushless เป็นสไตล์ standard ครับ ตัวใหญ่กันหาง ก็เหมือนเดิมครับ ออกจากร้านนี้ไปต้องงานต้องเนียนครับ สายไฟต้องซ่อนครับ อ่า speed ตัว combo นี้จะให้เป็น Hobbywing หนึ่งร้อย แอมป์มาเลยครับพร้อมพัดลม แต่เราไม่ได้ใส่พัดลมครับ เพราะว่า ติดมันติดไม่จำเป็นต้องใส่ครับ เดี๋ยวมาดูความ เนียน ครับ สายไฟไม่มีการพาดออกนอกตัวลำนะครับ เก็บดีครับเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งครับอืมอีกตัวหนึ่งก็ สายมอเตอร์ speed speed เป็น Hobbywing แพลตินัมหนึ่งร้อยแอมป์ สายไฟเดินเรียบร้อยครับ มีสิ่งเดียวที่ออกมาก็คือหนวด receive นั่นเองที่ออกมานอกตัวลำนอกนั้นจะอยู่ในลำหมดเลยสายไฟ ครับ ชุด head เขาก็งานดีครับงานดีลิงก์ปรับละเอียด ลิงก์ adjust ปรับละเอียดได้ ใครสนใจงานประกอบเนียนๆก็ติดต่อได้ที่ทางเฟซเอกฮาเลมนะครับ หรือว่าหาไม่เจอก็ Facebook ก็ค้นหาได้เลยหรือไม่ Google เลยครับ พิมพ์ไปใน Google เลยครับ ชื่อนี้ ขึ้นแน่นอนเจอแน่นอนหรือโทรสอบถามครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หก ครับ เดี๋ยวก็คลิปต่อไปก็ test บินครับ เบาๆก่อนเพราะลำนี้ ลูกค้าสั่งให้เซ็ตใช้สำหรับ hop เดินทางเบาๆครับเพราะว่า เจ้าของเขา หัดบินอยู่ครับ มาดูชุดหางนิดนึงครับ ชุดหาง ก็ ง่ายๆเรียบๆครับ ออกแบบไม่ได้ เยอะอะไร ก็ระบบหางก็เป็นแบบ damper เหมือนกันครับ มี damper ยาง damper แต่ damper เขาจะค่อนข้างแข็งนิดนึง ครับ ส่วน blade ใบหางก็จะเป็นคาร์บอน แปดสิบ มิล คาร์บอน แปดสิบ มิล โอเคครับหอลำนี้ผมได้ทำการ write ขอบ ขอบเฟรม ขอบคาร์บอน ขอบฟิล์มให้หมดสังเกตขอบมันจะเงา ก็ทั่วๆไปก็ก็ อาจจะประกอบไปเลยครับ นี่เดี๋ยวผมไล่ขอบสังเกตขอบเฟรม ขอบเฟรมมันจะเงา มันจะเงา ถ้าเราไม่อันไหนไม่ได้ write ก็จะเป็น ขาวๆแบบนี้ นี่ นี่ อันนี้ยังไม่ได้ทำ เอาไว้เปรียบเทียบไปดูก่อน เฟรมมันจะขาวๆ แล้วก็ คมครับ แต่ถ้าเราขัด เราขัดแล้วเคลือบขอบมันก็ จะเห็นไหมเอ่ย ขัดแล้วจะเคลือบขอบนะมันจะดำแล้วเงา มันจะไม่คม โอเคครับ งานประกอบแบบนี้ค่าแรงไม่แพงแน่นอน ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับ อันนี้เป็นทริป test hop first flight นะครับ ก็ hop หน้าร้าน เดินทางเบาๆ เนียนๆนะครับ โอเคครับ